อ่ะโอเคอ่ะชูมือเบา
ครับ โอเค โอเคครับ คนแรกนะ C สองครับ เออ C สอง C สองอยู่ไหนอะโอเคครับ F สามครับ D สิบเอ็ดครับ D สิบเอ็ดอยู่ตรงไหนอะ
ดีเลย์ดีเลย์ดีเลย์
สิบเอ็ด
ๆหัวใจจะวาย
F เก้าครับ
เอฟ เก้า
F เก้า E สิบแปดครับ E สิบแปด
ความสมดุลอยู่ที่ไหน
เอ่อ G G สองครับ
เออใช่ใช่ใช่เธอนั่นแหละ
เอ่อ G เจ็ดครับ
ไม่
C สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด
F หนึ่งครับ F สิบห้าครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมยินดีด้วยนะฮะกับทั้ง ยี่สิบ ท่านนะครับ เดี๋ยวได้ร่วมกิจกรรมแฟนไซน์กับเฟิร์สและข้าวตัง โอเค มีเวลาเหลือเล็กน้อย ก่อนได้ดู อี พี หก ไปพร้อมๆกัน กล่าวอะไรสักเล็กน้อย ฝากติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ชอบซีรีส์เรื่องนี้ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่สนับสนุนกัน เชิญครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เอ่อเป็นอีกความฝันหนึ่งเหมือนกันที่ได้มาดูซีรีส์พร้อมๆกันอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆที่